สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะเพื่อนๆทุกคนฮะวันนี้พามา ดูต้นชะครามนะฮะ ชะครามนะครับนี่ สวนอาจารย์หนุ่มนะฮะชะครามนะฮะ เราได้ปลูกชะครามไว้ที่ บ่อกุ้งของเรานะครับผม อันนี้ชะครามอาจารย์หนุ่มนะครับผม เราปลูกไว้กันดิน สไลด์ด้วยนะครับ ชะครามครับอันนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับเนี่ย ที่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ชะครามฮะกันดินสไลด์นะฮะ ชะครามนี่ก็มีประโยชน์ฮะกินได้ฮะ เก็บไปแล้วก็ไปแกงส้ม หรือว่าเอาไป ทอดไข่เหมือนชะอมนะฮะเนี่ย ท่านที่ไม่เคยเห็นก็ได้ดูนะฮะในต้นชะครามนะฮะ ยำชะครามก็อร่อยนะครับใส่กุ้งสด ถ่ายให้ดูนะครับผมนี่ ปลูกไว้กันน้ำดินสไลด์นะครับแล้วก็มีประโยชน์ฮะ ชะครามนะครับผม นี่ชะคราม ยำกุ้งแกงส้ม ทอดไข่ได้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับผมเนี่ย ชะครามนะฮะ บรรยากาศยามเย็นนะฮะนี่ อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะฮะอันนี้ เป็นท้องร่องนะฮะท้องร่องที่เราจะปล่อยน้ำ เข้ามาในบ่อปลาของเรานะครับผม มีทั้งปลา มีทั้งกุ้งนะฮะเลี้ยงไว้ บรรยากาศประมาณนี้เลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะช่องอาจารย์หนุ่ม 5G พาเที่ยวพาชิม ได้พามาดูต้นชะคราม แล้วก็น้ำ บ่อกุ้งนะฮะมากมายเลย นี่กำลังงามเลยฮะนี่ กำลังงามเลยครับชะคราม นี่กอนี้สวยมากเลยครับผม เห็นไหมนะฮะ กอนี้สวยมากเลยครับชะครามฮะ แกงส้มฮะต้มยำ มากมายหลากหลายนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์หนุ่ม 5G นะครับ เดี๋ยวมีทีเด็ดจะนำเสนอให้กับ FC หรือเพื่อนๆทุกคนนะฮะ รู้ชะครามนะครับผม สวัสดีครับ